เดี๋ยวเรา ไปเยี่ยมพี่บัวกันพี่บัวอยู่คนเดียวกับ พ่อเลี้ยงเดี่ยวคุณพ่อแซม พี่ๆน้องๆแม่กลับบ้านแล้ว เกี่ยวเพชรเอ้ย พี่หนูอยู่คนเดียว เกี่ยวเพชรเราสบายเลย <laughs> เดี๋ยวเราเอาปลาให้ปลาทอดให้พี่หลงกันนะคะ พี่หลงมานะ ชุบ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 นี่ค่ะ คนสวยเรามานี่ปลาทอด อันนี้ปลาแรดแดดเดียวทอดนะคะ ให้พี่หลงนะคะ ก่อนไปเยี่ยมพี่บัว พี่หลงมารอเต็มปากเลย โอ้ ไปไปไป กินดีๆเนาะ เต็มปากไงรถ <laughs> ไปไหนไปกินบ้าน กลับบ้าน <laughs> พี่หลงกลับบ้านแล้ววันนี้น้องๆว่าไม่มา โอเคค่ะเดี๋ยวเดินทางไปหาพี่บัวกัน พี่บัว กับพี่พ่อแซมนะคะ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวแล้วค่ะตอนนี้ น้องนาโนพี่ชื่นคุณแม่เจ๊กลับบ้านแล้ว โอเคค่ะเดินทางกันเลยเตรียมตัว เตรียมตัวปุ๊บคนนี้ออกปั๊บ เปิดประตูไม่ได้ <laughs> เดี๋ยวเก็บก่อนต้องเก็บตัวนี้ก่อน ต้องเก็บตัวนี้เข้าบ้านก่อน เก็บหมูอ้วนก่อน <laughs> ไม่หลงหนูไม่หลงเปื้อนเปื้อนไปเข้าบ้าน ดูดูดูโอ้ อุ้มหมูเข้าบ้านโอเคค่ะเตรียมตัวเลยค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีช่องเมนูแมว ถึงแล้วนะคะ วันนี้พี่บัวเหงาเลยอยู่กับพี่แซม มาอยู่เป็นเพื่อนมาเล่นกับพี่บัวนะคะ นี่ค่ะ ฝากพี่หัว ข้าวเหนียวนะคะไก่ย่าง หมูปิ้งไข่ค่ะเดี๋ยวลงไปดูกัน เดี๋ยวได้รถก็จอดเสร็จก่อนพอดีรถใหญ่มาจอด ไปเยี่ยมพี่บัว พี่บัวเหงา พี่น้องๆกลับหมดแล้ว อันนี้ชื่ออะไรนี่ตัวนี้ <laughs> ทรัพย์มงคล ทรัพย์มงคล ไปหาพี่บัวกันดีกว่า พี่บัวอยู่ผู้เดียว <laughs> ไงพี่บัวเหงาเลย <laughs> ฮะกลับกันหมดแล้วฮะพี่น้องแม่กลับหมดแล้ว อยู่กับพี่แซม <laughs> อยู่กับพี่แซมเหรอคะ ฮะเด็กดื้อ เด็กดื้อพี่หนูกลับหมดแล้ว ฮะ พี่กลับหมดแล้ว <laughs> ไงหนู อยู่กับพี่หัว อยู่กับพ่อแซม <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวไปหาแน่กันนะคะ ไม่ตั้งเลยไม่ตั้งเลยไม่ตั้งเลย ไหน อยู่ตรงนั้นกันเต็ม นี่ค่ะ ไง โดนทิ้งเลย <laughs> โดนทิ้งเลย ใช่อยู่กับพี่แซมมันร้อนเนาะ ข้าวเหนียวไก่ย่างค่ะ <laughs> เลยมาเยี่ยมเลยพอดีอยู่หน้ามอไง <laughs> อดมา กลับ
พวกเขากลับเขาไม่ได้เข้าฉากไม่แสดงเลย
มันร้อนด้วยเนาะ
ร้อนด้วยแล้วก็ทาง
เครียดเนาะ อันนั้นชื่ออะไรซับมงคลปะ
โดโด้
อ๋อโดโด มีโดโดพ่อแซมอยู่ข้างหลัง <laughs> แต่ยังมีพี่แซมอยู่ ถึงบ้านแล้วมั้งก็ถึงแล้วเนี่ยใกล้ถึงแล้วกี่ ไหลอยู่ เอ้ยไป กินกัน <laughs> เอ้ย น้องเยอะน้องเยอะอยู่กับพี่โดโดลุงแซมพ่อแซม <laughs> พ่อแซมอยู่นู่น <laughs> อยู่กับพี่บัวพี่บัว กินป่ะหนูอ่ะบัว อ่ะ พี่บัวอยู่กับพี่โดนะคะแม่แม่ไม่ต้องเป็นห่วง น่ะ ล่นน่ะเห็นป่ะล่นอดหยิบเอง <laughs> อันนั้นสุดหล่อ <laughs> หนูอยู่คนเดียวก่อนนะเดี๋ยวป้าป้ามาเดี๋ยวพ่อมา เก็บไม่เก็บอ่ะหนูไม่กินเอ็ม <laughs> มาดูลุงปู่แซมปู่แซมปู่แซม <laughs> ไปเล่นฝุ่นมา <laughs> ไปเล่นฝุ่นมา <laughs> โดนดุโดนดุ <laughs> เออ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 ให้เดินผ่าน บัว อ่ะบัว <laughs> เนี่ยมันตั้งเลยตั้งเลยตั้งเลย <laughs> พี่แซมพี่แซมอากาศดีค่ะวันนี้ ไม่ร้อนร่มรื่น พี่บัวเล่นแล้วค่ะเล่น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 นะ นู่นหนูเต็มเลยในบ้าน เดินไปดูนี่เดินไปดู งั้นหนูงั้นหนูเร็วเร็ว เร็วเร็วสาวเดินผ่านแล้วเร็วเร็วเร็ว เร็ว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  <laughs> อาบน้ำสบาย อ่า ฮะ <laughs> ชื่ออะไรคะหนู อันนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อทองใบมา
ปู่ทองใบเหรอคะ
แม่ทองใบ ยายทองใบเฮ้าเดี๋ยวให้
เอายายเหรอยายทองใบ กล้วยไหมหนู กินกล้วยมาเนี่ยกินกล้วยมา กล้วย
สวัสดีก่อนสวัสดีสวยๆ
คุณยาย
คุณยายทองใบ
คุณยายกี่ปีแล้วคะ
20 กว่าปี
อ๋อ 20 ปี
แต่ก็เหมือนช้างเตะ
อืม
ผิวมันหนา
สีนี่แหละเหลือง
ลุงเก๋แล้วปวดไหล่ขัดไม่ได้
อ๋อ <laughs> ต้องให้เด็กๆมาช่วยขัดเนี่ย
เดี๋ยวก็ ปีสองปีก็ปลดเกษียณแล้ว
อ๋อ คุณยายทองใบ <laughs> แม่หนูจะคุยกับยายเหรอบัว
นี่มานี่
อ่ะบัว
เดี๋ยวไปปลูกไว้ตรงร่มๆก่อน
อืมดีวันนี้ร่ม
มา ครับ
ฝนจะตกอยู่
มา
ยายเออเอาไป
เก็บมา
ฝนไปหยิบมาหยิบหยิบ
ทำไมเลือกจัง
อ่า <laughs>
ฟันเขาไม่ค่อยดีแล้ว
อืม
ฟันข้างหน้าเขาหัก
ไม่เอาเหรอ
มา มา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 
<laughs> เอาไหม
มา
ไม่เอา ยายทองใบค่ะ วันตุโมเลย <laughs> บัวอยากไปเล่นน้ำ <laughs> บัวค่ะ มาเยี่ยมหนูนะมาเยี่ยมหนูนะมาเยี่ยมหนูนะแม่หนูอยู่คนเดียวแล้วนะ มาเยี่ยมหนูนะ อยู่กับพี่โดโด้นะคะ พี่แซมหลับแล้วเหรอ ยืนเงียบใช่ น้องก็น่ารักยืนอยู่ วันนี้แสดงวันแรกนะพี่บัวจะเล่นวันแรกเล่นจริงนะคะหนูจะวิ่งค่ะ โอ้โอ้แล้วอะ โอ้โอ้โอ้แล้วอะ เตียวเตียว ไม่กินไงหนูไม่มากินเล่นเล่นกล้วย อากาศดีหน่อย สวัสดีแม่แม่หน่อยเนาะสวัสดีหน่อยสวัสดี <laughs> อิจฉาแม่อิจฉาแม่แม่จ๋าแม่แม่จ๋า แม่จ๋า อยู่กับพี่บัวสองคน เราอยู่เลี้ยงพี่บัวตอนนี้พี่ขวัญกำลังกินข้าวกับพี่แซม บัวบัวบัวเดินไปเดินมาบัว พี่น้องแม่กลับกันหมดแล้วโอ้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  แกงพี่บัว ดูทำดูทำดูทำชู โอเคค่ะมาเยี่ยมพี่บัวนะคะเดี๋ยวเราจะกลับกันแล้วเดี๋ยวค่อยว่างมาดูแสดงเนาะ มาหากันใหม่สวัสดีหน่อยสวัสดีหน่อยสวัสดีดีสวย เร็วมาหน่อยสวยบัว โอเคค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีแม่หน่อยสวัสดีสวัสดีค่ะสวัสดีสวยๆหน่อยสวยสวย ร้องร้อง <laughs> สวยหน่อยสวย <laughs> สวัสดีหน่อยดิสวัสดีหน่อย เออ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  พี่บัวต้องกินกล้วยปอก อะ กล้วยกล้วยกล้วย อะ ปอกกล้วยให้พี่บัว <laughs> ต้องกินกล้วยปอกแล้วด้วย มดกัดมดไฟกัด มด อ๋อเหยียบรังมด อ่ะอิ่มแล้วเหรออะโน เร็วเร็วเร็ว กล้วยปอกให้แล้วพี่ ปอกให้แล้วพี่ ไม่กินละหนูไม่กินละ <laughs> หนูไม่กินแล้วอิ่มแล้ว <laughs> ดูทำดูทำ <laughs> ไอ้เปล่า เปล่าพี่หัว พี่บัวหา ไม่เอาแล้วเหรออิ่ม อิ่มแล้ว พี่บัวอิ่มแล้วค่ะกลับแล้วค่ะ ป้อนกล้วยพี่บัวก่อน อยู่มดไฟกัด สุดเอื้อม แชมแชมแชม
บัว
ฮะ
ย่าหน่อย เดินกันไปกันมาอยู่
เดิน หาพี่อะน้องไปไหนกันหมด เดี๋ยวทำเล่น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 นี่เลย ดูทำดูทำฮะ บัวลี่มาบัวลี่มา บัวลี่มา มี485ไหม บัว485มีไหม พี่บัวมาเจิมให้หน่อยสิ เมื่อวานก็ซื้อ485กับพี่บัวโอ้ยโอ้ย หมด
มี485 385 85เหลือแค่นี้
485
คนเล่นเยอะเนาะ
เอา485ใบละ100 อ่ะ
ใบละ100ค่ะ485 มีอยู่อย่างละใบ
ค่าบริการนะคะ20 บาท <laughs> โอเค
มีอย่างละใบสองใบหมานเฮงๆค่ะ
เดี๋ยวให้พี่บัวเจิมนะคะเลขนี้นะคะ
เลขนี้นะคะ <laughs>
<laughs> ชัดๆ
หกตัวร้อยหกตัวร้อย
เลขนี้นะคะ พี่บัวเจิมให้หน่อย เจิมให้พี่หน่อย เจิมไกลๆ <laughs> ไม่ให้หรอก <laughs> ฝันไปเถอะ พี่บัวเจอแล้วค่ะแม่แม่ <laughs> โอเคค่ะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวพี่แซมเลย <laughs> ให้พี่บัวเจิมให้แล้ว ไปแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวถูกก็มาเจอกัน สวัสดีค่ะ